โอเค เดี๋ยวจะให้ผู้ปกครองได้แนะนำตัวครับ
ครับผมนายออสจันยาเป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงเกวาลินจันยา
เรียนที่
ได้ เรียนอยู่โรงเรียนไม้แก่นกิตติวิทย์ครับ
แล้ววันนี้มารับเงินเยียวยา 2,000 บาท เป็นรู้สึกยังไงอย่างไรบ้างครับ
นะครับความรู้สึกของผม คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่เกื้อหนุน ด้าน การศึกษาของแบบ ในช่วง วิกฤตของโควิดคือแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองในส่วนหนึ่ง และก็ ให้ นักเรียนได้มีอุปกรณ์ที่ในช่วง
ออนไลน์ เรียนออนไลน์
เรียนทางออนไลน์ได้มี ความรู้แบบ
มากขึ้นนะ
อยู่บ้านก็ได้มีความรู้มากขึ้น
โอเคครับ
โอเคครับ
แล้วจะตอบฝากบอกอะไรถึงรัฐบาลกับโครงการนี้ครับ
ครับในความรู้สึกของผมก็ ขอบคุณมากๆของโครงการนี้ที่ว่าได้จัดสรรงบประมาณนี้ขึ้นมาเพื่อ
อืม
ให้ความสำคัญแก่การศึกษาของ นักเรียนแล้วก็
อืม
ในช่วงวิกฤตการณ์แบบนี้ก็รู้สึก นะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก และก็อยากให้มีโครงการ
มีโครงการแบบนี้อีก
แบบนี้อีกต่อไป เรื่อยๆเพราะว่าจะได้เป็น
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
ผู้ปกครองนะ
ผู้ปกครองเพราะว่าช่วงนี้ทางเศรษฐกิจของ
ผู้ปกครองก็
ผู้ปกครองก็ย่ำแย่เพราะว่า
ทำงานลำบาก
เพราะ ด้านวิกฤตของโควิดครับผม
โอเค ครับขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ดิฉันเป็นผู้ปกครองของอัฟนันสอิชื่อเจยะแวแมะคัง รู้สึกปลื้มและปิติ รู้สึกปลื้มมากและดีใจมากๆที่ได้ทุนแบบนี้
เงินวันนี้ใช่ไหมครับ
ของเงินวันนี้
จะเอาเงินนี้ไปใช้จ่ายอะไรบ้างครับ
ไปใช้จ่ายภายในครอบครัวที่ขาดหายไปแล้วก็ที่เหลือก็จะให้ลูกไปเรียนออนไลน์
อืม อ๋อดีมากครับแล้วจะ บอกอะไรถึงรัฐบาลที่มีโครงการแบบนี้ครับ
รู้สึกจะบอกว่าคำว่าขอบคุณมากๆอย่างลึกซึ้งให้มีโครงการแบบนี้อีกต่อไปในช่วงวิกฤตแบบนี้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ